Hello everyone นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณครูเมย์หรือว่า Teacher เมย์นะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆ ได้ลองฝึกทำกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆ เรามาทดสอบสมาธิของเด็กๆกันก่อนนะคะ ว่าเด็กๆยังมีสมาธิพร้อมที่จะเข้าเรียนกันหรือเปล่านะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ไปได้ทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบาย มาทำอะไรดีคะ จงยักไหล่พลัน ตึงตึง หากพวกเรากำลังสบายจงยักไหล่พลัน ตึงตึง หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ไปได้ทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราจงยักไหล่พลัน ปึ้งปึ้ง หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน ฮ่าฮ่า หากพวกเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน ฮ่าฮ่า หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเรื่องทุกข์ไปได้ทุกสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราจงหัวเราะพลัน ฮ่าฮ่า โอเคค่ะ แสดงว่าเด็กๆก็มีสมาธินะคะในการเริ่มเรียนแล้ว เด็กๆคะก่อนอื่นนะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนกันเมื่อพบกับคุณครูเมย์เราก็จะรู้ได้เลยว่า วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอะไรคะเด็กๆพบกับคุณครูเมย์แสดงว่าวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณครูจะสอนในเรื่อง กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้เราจะทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับอะไรเอ่ยก็คือ กอไก่ของฉันนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันนะคะ ว่ากอไก่ของฉันคือเจ้าตัวอะไรกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้เจ้ากอไก่กันก่อนนะคะ กอไก่ของเราหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ นี่เจ้าตัวนี้นะคะที่ขึ้นมาแล้วนะ ตัวนี้ก็คือกอเอ๋ยกอไก่นั่นเองกอเอ๋ยกอไก่ภาษาอังกฤษว่า C H I C K E N chicken แปลว่า ไก่นะคะ อีกครั้งค่ะ chicken แปลว่า ไก่นั่นเองค่ะ นี่ก็ไก่ร้องกุ๊กกุ๊กเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เรียนรู้เจ้าตัวกอไก่ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วนะคะ เด็กๆ เรามาดูอุปกรณ์ศิลปะที่เราจะใช้ในวันนี้กันนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ที่เด็กๆจะต้องใช้ในกิจกรรมสร้างสรรค์นี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือเจ้านี่นั่นเอง โอ้โห ถุงนี้นะคะที่เด็กๆได้ไปนะคะ หรือว่าเราเรียกเขาว่าสีน้ำนะคะ สีน้ำของเราเราจะใช้เป็นสีเหลืองนั่นเอง เด็กๆคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า อะไรเอ่ย yellow โอเค yellow แปลว่า สีเหลืองนั่นเองค่ะ นี่นะคะ คืออุปกรณ์ชิ้นแรกของเรานะคะ สีน้ำที่เป็นสีเหลืองนะคะ จากถุงซิปที่เด็กๆได้รับไปเลย และอุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะ สิ่งนี้สำคัญเลยอยู่กับตัวเด็กๆนั่นเอง นั่นก็คืออะไรเอ่ย มือของเรานะคะ นี่มือของเรานั่นเองเด็กๆคะ ไม่ว่าจะเป็นมือข้างซ้ายหรือมือข้างขวาได้เหมือนกันแล้วแต่เด็กๆถนัดนะคะ มือภาษาอังกฤษว่า อะไรเอ่ย hand ถูกต้องค่ะ hand แปลว่า มือนะคะ นี่เรามีมือทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ข้างละ 5 นิ้ว รวมกันทั้งหมด 10 นิ้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ได้เรียนรู้อุปกรณ์สำคัญของเราในวันนี้แล้วนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือใบงานของเรานั่นเองนะคะ ใบงานของเราก็คือใบงานนี้นะคะ เป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ คำสั่งของเราคือให้เด็กๆพิมพ์ภาพกอไก่จากมือนะคะ จากมือและมือของเราเนี่ย และช่วยตกแต่งให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เด็กๆว่าทำแบบใดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเมย์นะคะ อย่างข้างต้นที่เราได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาทำตัวอะไรเอ่ย กอไก่นั่นเองนะคะ เด็กๆคะกอไก่นะคะที่คุณครูจะให้เด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ กอไก่ของเราจะมาจากมือของเรานั่นเองค่ะนี่นะคะ มือของเรามีทั้งหมดกี่นิ้วเอ่ย นับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 มือของเรามีทั้งหมด 5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้อุปกรณ์กันก่อนนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์แรกนะคะที่คุณครูให้ไปนะคะ ก็คือเจ้านี่นั่นเองนะคะ ใครได้อันนี้ไปนะคะ นี่คือสีน้ำนะคะ หรือว่าสีน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ที่คุณครูใส่ถุงแพ็คไปให้เด็กๆนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าสีน้ำ ภาษาอังกฤษว่า สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก yellow โอเค yellow แปลว่าสีเหลืองนะคะ และอุปกรณ์อันนี้เป็นอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ที่คุณครูแทรกเข้ามาบางคนอาจจะใช้ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ สิ่งนี้คือพู่กันนะคะ และต่อมานะคะ เจ้านี้ก็คือจานสีนั่นเอง สิ่งนี้อย่างที่คุณครูบอกนะคะ ว่าเด็กๆสามารถใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เรามาดูใบงานของเราก่อน ใบงานของเรานะคะ จะเป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะคำสั่งคือให้เด็กๆพิมพ์ภาพกอไก่นะคะ จากมือหรือว่านิ้วมือของเรานะคะ และตกแต่งให้สวยงามนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะสำหรับใครที่จะใช้จานสีก็ได้ หรือว่าจะแกะออกจากถุงเลยก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูใช้เป็นในหลอดนะคะ คุณครูก็เลยจะใช้เป็นจานสีนะคะลูก เด็กๆก็นำสีบีบลงไปนะคะนำสีบีบลงไปเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะลูก แต่ว่าในถุงนะคะ เราผสมน้ำนิดเดียวพอนะ เพราะว่ามือเด็กๆยังเล็กอยู่ใช่ไหมลูก ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้น้ำนิดเดียวนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ คนสีเลยค่ะ นี่คนสีของเรานะคะ คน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 ให้สีมันแตกๆนะคะ แต่ของเด็กๆที่เป็นถุงแบบนี้เด็กๆไม่ต้องคนอะไรเลยนะลูก เด็กๆแค่ นำสีในถุงนี้นะคะ มาป้ายที่มือนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก่อนอื่นนะ คุณครูถนัดซ้ายนะ คุณครูก็เลยจะทาเป็นข้างขวานะคะลูก เดี๋ยวไก่คุณครูจะหันหน้าไปทางด้านนี้นะคะ เมื่อเราเตรียมสีเสร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าใครจะจิ้มออกจากถุงเลยก็ได้นะคะ ลูกเปิดถุงและเอาพู่กันจิ้มหรือว่าเอานิ้วป้ายได้เลยนะคะ ของคุณครูเมย์ใช้เป็นพู่กันนะคะ นี่เด็กๆก็ทาสีลงไปบนมือของตัวเองนะคะ แบบนี้เลย นี่ ทาลงไปบนฝ่ามือเลยนะคะ เราจะมาสร้างสรรค์เจ้ากอไก่กัน นี่เราจะมาดูว่ากอไก่ของเราจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆทาเยอะๆเลยนะคะ ลูกไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ ใช้ให้หมดทั้งถุงไปเลย โอเคไหมคะอันนี้ใช้ให้หมดทั้งถุงไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวเปลืองลูกทาไปเลยให้เต็มมือของเราเลย เราจะได้ไก่ตัวใหญ่ๆนะคะ นี่แบบนี้นะ เด็กๆก็จะได้เป็นสีอะไรเอ่ย สีเหลืองนะคะ ทั้งมือของเราเลยเป็นสีเหลืองนั่นเองพอเด็กๆทาเสร็จแล้วนะคะ บนมือของเรา ให้เด็กๆนะคะนำมือ ลงไปเก็บก่อนนะลูกเก็บก่อนนะคะคุณครูขออนุญาตนะลูก นำมือของเรานะคะ แปะลงไปบนใบงานแบบนี้นะคะ แปะลงไปปุ๊บ ดูซิออกมาเป็นยังไงเอ่ยแปะลงไปเลยนะคะ แปะลงไปนะอย่างนี้ แปะลงไปให้เต็มมือเลยนะลูก พอแปะลงไปให้เต็มมือเสร็จแล้ว นี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ไก่ของคุณครูเมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอแห้งสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแม่ไก่ของครูเมย์นะคะ เดี๋ยวครูเมย์ขอเติมสีสักนิดนึงนะคะ ลูกเพื่อทำลูกไก่นะคะ แต่ถ้าใครนะคะจากที่นิ้วเหลือนะคะ ลูกเด็กๆก็สามารถป้ายที่นิ้วได้เลยเอาสีที่เหลือนะคะ ป้ายที่นิ้วแบบนี้ ป้ายที่นิ้วนะ เอาลูกไก่สักกี่ตัวดีนะ ในตัวอย่างนะคะ ลูกไก่4ตัวเอา4ตัวตามเลย ป้าย4นิ้วที่เหลือนะคะ ไม่ต้องป้ายนิ้วโป้งนะคะ ลูกป้ายแค่นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และก็นิ้วก้อยนะคะ ป้าย4นิ้ว พอเราป้ายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนี่นะ4นิ้วนะคะ ป้ายให้เต็ม4นิ้วนะคะ ป้ายแค่ตรงปลายนะลูก เราจะมาสร้างตัวลูกไก่กัน เราได้แม่ไก่แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูซิลูกไก่จะอยู่ตรงไหนครูเมย์แปะนิ้วชี้ไปแล้ว1นิ้วลูกไก่1ตัว ลูกไก่2ตัว ครูเมย์เอาลูกไก่มาทางนี้บ้าง ลูกไก่3ตัว และตัวสุดท้ายตัวเล็กสุด ลูกไก่4ตัวนั่นเองค่ะนี่นะคะ จินตนาการตามมือของเราเลย เดี๋ยวเรามารอให้สีแห้งสักพักหนึ่งนะคะลูก เราจะมาดูซิว่ามันจะออกมาเป็นรูปไก่ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรารอสีแห้งสักพักหนึ่งค่ะ เด็กๆคะ เมื่อสีของเรานะคะ เด็กๆลองจับดูแล้วนะคะ แห้งแล้วเราจะมาตก แต่งแม่ไก่กับลูกไก่กันนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนแม่ไก่ของเราจะต้องใครที่มีสีนะคะ อาจจะใช้เป็นสีเทียน สีไม้หรือว่าเป็นปากกาได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตามที่เด็กๆถนัดนะลูก ไก่ของเราจะต้องมีอะไรเอ่ยแหลมๆเอาไว้จิกกินอาหารคืออะไรคะ ปากนั่นเองเราก็เติมปากให้แม่ไก่ไป ปากแหลมๆแบบนี้นะ นี่แม่ไก่มีปากแล้ว หลังจากนั้นแม่ไก่จะต้องมีอะไรคะ อยู่ด้านบนเป็นหยักๆเขาเรียกว่าอะไรคะ หงอน เติมหงอนให้แม่ไก่หน่อยนะคะ เด็กๆนี่แม่ไก่ของครูเมย์มีหงอนซะแล้ว แล้วก็จะมีตรงห้อยๆตรงนี้นะคะ แม่ไก่ ส่วนต่อไปนะคะ เด็กๆของครูเอามาใกล้ขึ้นนะคะ แม่ไก่ใช้อะไรในการมองดูหนอนเอ่ย เวลาจะหาอาหารเราใช้อะไรในการมองดูคะ ลูกกระตานั่นเอง เด็กๆก็เติมลูกกระตาให้แม่ไก่นะคะ โอ้แม่ไก่ตาแดงเลยนะคะ แล้วแม่ไก่ใช้อะไรในการเดินหาอาหารเอ่ย ขาหรือว่าเท้านั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ไก่ของเรามีกี่ขา มีใครรู้บ้าง ไก่ของเรานะคะมี2ขา แต่ว่ามันมี3นิ้วนะ เด็กๆก็ใส่ขาลงไปให้เขาเลยนะคะ นี่ใส่ขาให้แม่ไก่เลย และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้แม่ไก่มาแล้ว1ตัว ลูกไก่ของเรามีกี่ตัวคะ เดี๋ยวเราเติมไปทีละตัวแล้วนะพร้อมกันนะคะ เติมปากให้ลูกไก่ก่อน ลูกไก่ปากจะเล็กๆ มีลูกกระตา มีขานะลูก ตึ๊บตึ๊บนี่นะ นี่ หนึ่ง ลูกไก่ตัวที่1แล้ว ปึ๊บ ลูกไก่ตัวที่2นะคะ ต่อไป ลูกไก่ตัวที่3นะคะ และตัวสุดท้าย นี่มาแอบอยู่ข้างหลังแม่นะ ลูกไก่ตัวที่4นั่นเอง นี่เด็กๆก็จะได้แม่ไก่กี่ตัวคะ1ตัว และลูกไก่ทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกันนะลูก 1 2 3 4 ถูกต้องค่ะ มีแม่ไก่1ตัวแล้วก็ลูกไก่อีก4ตัว รวมทั้งหมดแล้วทั้งแม่ไก่และลูกไก่รวมกันเป็นกี่ตัวลูก 5 ตัวนั่นเองนะคะ 5 ตัวแบบมือเรานั่นเองเลย โอเคค่ะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ